สเตอร์หลัง 32 มีสวิตช์กุญแจมีไฟหน้าไฟท้ายส่วนไอสาย ปั๊มน้ำเนี่ย ผมขอจิ้มไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ายัง ขอจิ้ม ไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันเหลือเก็บรายละเอียดอีกสายไฟอะไรพวกนี้ผมยังไม่ส่งงานแบบนี้หรอกตาเขาด่าตาย ปั๊มน้ำทำงานแล้วแต่ปั๊มน้ำทำงานไม่ว่าแม่งมีน้ำรั่วๆซึมๆด้วย ฟังเสียงกันดูดีกว่า เครื่องอย่างเงียบ ฟังดิเครื่องอย่างเงียบอันนี้เป็นสเต็ปชุดไฟแข่งนะเป็นกล่องตัวเขียว อันนี้เดี๋ยวแบตเบิดอะไรซื้อให้ใหม่ครับแล้วก็รายละเอียดพวกนี้พวก น่าจะต้องใช้ทุนทรัพย์อีกเยอะแต่ผม จะรีบทำให้มันเสร็จ เรียบร้อย